เชื่อว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนกังวลใจนะคะนั่นก็คือทรัพย์สินส่วนบุคคลค่ะกรณีของรถยนต์ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมนะคะถ้าหากว่าใครทำประกันเอาไว้วันนี้ต้องมาฟังค่ะเพราะว่าในส่วนของเราวันนี้เนี่ยนะคะเราจะไปเจาะลึกกันว่าการที่จะได้รับสินไหมทดแทนนั้นจะครอบคลุมความเสียหายส่วนไหนบ้างค่ะโดยเราจะไปพูดคุยกันนะคะจากคุณอานนท์วังวสุค่ะผู้อำนวยการฝ่ายสินไหมทดแทนบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณอานนท์ค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะก่อนอื่นเนี่ยต้องถามเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยมีการเคลมมีรถยนต์ที่เจอเหตุน้ำท่วมเนี่ยเข้ามาเคลมเยอะไหมคะ
ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่รู้สึกเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับมากกว่า2เท่าตัวของที่เคยคุยกันเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่ผมจะบอกประมาณ100กว่าคันยังไม่ถึง200คันดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ไปแล้วเฉพาะที่นี่ก็500กว่าคันแล้ว
ค่ะ โอ้โหได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะคะ
นะครับแล้วคงเข้ามาหนักเรื่อยๆเพราะว่า
ค่ะ
พอเริ่มเข้ามาย่านชานเมืองกรุงเทพถูกไหมครับแล้วตรงเนี้ยรู้สึกจะท่วมเร็ว
อืม
ไม่เหมือนต่างจังหวัดสมัยก่อนต่างจังหวัดนี้ก็ยังค่อยๆ เตือนมีการล้อมเมืองอย่างดีนะมีเวลาแต่ว่าในกรุงเทพตอนหลังช่วงชานเมืองนี้รู้สึกมันไปเร็วนะครับขึ้นกันทีแบบ
ค่ะ อืม
เป็นเมตรซึ่งก็ไม่ทันละเราจะเห็นว่าหมู่บ้าน
ค่ะ
ใหญ่ๆนะฮะรถดีๆป้ายแดงก็จมอยู่ใต้น้ำ
เป็น10 ล้าน5 ล้าน10 ล้านเจอไปหมดนะคะ
เยอะแยะใช่ครับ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 
ทีนี้หลายๆคนเริ่มกังวลใจว่าเอ๊ะไอ้ทำประกันภัยรถยนต์เอาไว้เนี่ยชั้น1ชั้น2ชั้น3ในเรื่องของการที่จะเข้ามาเคลมสินไหมทดแทนในกรณีความเสียหายที่เกิดขึ้นเฉพาะประกันชั้นไหนคะที่ได้รับการดูแล
ถ้าประกัน ครอบคลุมความเสียหายจากภัยธรรมชาตินี้ก็จะเป็นเฉพาะประกันภัยประเภทที่1นะครับซึ่งก็คุ้มครอง
ค่ะ อืม
ความเสียหายของตัวรถยนต์เนี่ยในทุกกรณี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะมีการแบ่งความเสียหายไหมคะบางคนอาจจะมีเสียหายแค่บางส่วนแต่บางคนเนี่ยเอาหนีไม่ทันเสียหายทั้งคันกรณีแบบนี้เราดูแลยังไงอะคะ
คือรถเดี๋ยวนี้มันมีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับค่อนข้างมากนะครับคือโดยทั่วไปตามเงื่อนไขเนี่ยกรมธรรม์กำหนดว่าถ้าความเสียหายเนี่ยถึง
ค่ะ
70% เนี่ยเราก็จะจ่ายทุนประกันให้เลยตามที่ประกันไว้แต่ว่าในกรณีน้ำท่วมเนี่ยพูดจริงๆว่า
ค่ะ อืม
ถ้าเสียหายสัก 50-60 ผมคิดว่าเราก็จะจ่ายทุนประกันให้แล้วนะครับเพราะว่าการดูแลรักษาในอนาคตเนี่ยอยากจะอาจจะมีปัญหาแล้วก็
ค่ะ อืม
ลูกค้าอาจจะไม่สบายใจนะครับ
ค่ะ
งั้นของเราเนี่ยคิดว่าเอาง่ายๆว่าถ้าน้ำถึงพวงมาลัยก็
อืม
เราคิดว่ามารับทุนประกันดีกว่า
มาเคลมไปเลยถ้าหากว่าตีมูลค่าแล้วมันพอ
เอาทุนประกันไปเลยดีกว่า ครับ 50 ก็โอเคคือเอาง่ายๆมันจะถึงมิเตอร์รถนะครับ
กับค่ารถยนต์ อืม ค่ะ
ก็ผมว่านั่นน่ะอย่าซ่อมเลยครับ
อืมมันไม่คุ้มกับที่จะเสียในอนาคตใช่ไหมคะ
คิดว่าไม่คุ้มกับ ความสบายใจในอนาคตด้วย
ค่ะ
นะครับเราก็ไม่อยากให้บอกว่าซ่อมไปแล้วก็วันหลังเกิดมีปัญหาอีกนะครับเพราะว่ามันก็ไม่สบายใจสำหรับคนใช้รถอะบริษัทประกันภัยไม่มีปัญหาอะไรเราจ่ายเคลมยังไงก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหมครับแต่เราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความสบายใจด้วย
อย่างถ้าหากว่าอะไรคนบอกว่ามันอยู่ในพื้นที่ห่างไกลรถจอดเอาไว้ไกลกรณีที่อยากจะขอให้รถลากเนี่ยไปรับแล้วบอกว่า เรื่องของต้นทุนในการที่จะจ้างรถเนี่ยค่อนข้างแพงตรงนี้บริษัทประกันภัยเขาดูแลด้วยหรือเปล่าคะ
คือเรายินดีบริการให้นะครับช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
รถเสียหรือว่ารถโดนน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะครับระบบเราก็มีรองรับอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีระบบ roadside service ที่ service ให้รถของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนรถเสียไม่มีปัญหาแล้วก็รถไปยกเว้นแต่บอกว่าบางพื้นที่อันนี้ต้องขออภัยจริงๆคือรถยกก็เข้าไม่ได้
ค่ะ อืม
คืออย่างท่านเข้าไปช่วงแรกอาจจะบอกว่าท่วมสัก30เซน50เซนนะฮะพอลุยไปได้นะครับแต่พอสักพักมันก็ขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
60-70 เซนแล้วรถยกเราก็เข้าไม่ได้มันก็มีข้อจำกัดตรงนั้นก็ทำใจเลยเอาตัวรอดออกมารถทิ้งไว้ตรงนั้นเลย
ค่ะ อืม เดี๋ยวรอน้ำแห้งค่อยว่ากัน
นะครับ ใช่ให้น้ำลดพอถึงเวลาเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับจะได้สบายใจว่าไม่ต้องห่วงละรถมีผู้ดูแลให้ท่านตัวเอาตัวท่านรอดออกมาก่อน
ค่ะ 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 อืม
นะครับ
อย่างที่คุณอานนท์บอกเนี่ยนะคะกับเราเมื่อสักครู่นี้ว่าตอนนี้มีรถที่จะเข้ามาเคลมค่อนข้างเยอะ
ครับ
มีปัญหาล่าช้าไหมคะในส่วนของการที่จะต้องรอหรือว่าติดต่อให้รถไปยกหรือการเข้าคิวนะคะ
คืออันนี้ต้องยอมรับว่าช่วงนี้นะครับคือรถยกเองตอนนี้ทรัพยากรก็ลดลงไปเพราะว่ารถเขา
ค่ะ
ก็ไปลุยสักพักหนึ่งก็เสียเหมือนกัน
เจอน้ำท่วมเหมือนกัน อืม
เพราะว่ารถเนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีระดับความสามารถที่จะวิ่งได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีสมมุติว่ามันไม่สามารถหารถเข้าไปยกได้เพราะระดับน้ำยังสูงเกินไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าท่านก็ไม่ต้องห่วงความเสียหายนั้นมันอยู่ภายใต้ความคุ้มครองเราก็ดูแลท่านอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
คือมันเป็นความเสียหายที่เราต้องรับอยู่แล้วไม่ใช่ท่านถูกไหมครับงั้นก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะเอาออกมาได้เราก็จะพยายามไปเอาออกมาให้แต่ถ้ามันเอาออกไม่ได้ท่านก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความเสียหายเรื่องการซ่อมรถเดี๋ยวเราจัดการให้เองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะตอนนี้ปัญหาน้ำท่วมนี่นะคะเจอกันทั่วหน้าไม่ว่าจะเป็นอู่ซ่อมรถรถยกเองก็โดนเหมือนกันนะคะ
ก็โดนอู่ก็โดนครับตอนนี้อู่ก็ต้องจะขนย้ายรถยังไงเพื่อหนีน้ำนะฮะมันก็มีปัญหาเป็นเพราะคราวนี้
อ้าว ค่ะ อืม ค่ะ
มันเป็น ภัยที่มีเนื้อที่ครอบคลุมกว้างขวางมากจริงๆ
ค่ะ
นะครับอย่างที่ตึกตอนนี้ก็ที่จอดรถแต่9ชั้นก็เต็มหมดทุกชั้นละ
เต็ม เมื่อสักครู่นี้มานี่เต็มทุกชั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ นั่นนี่ก็ลูกค้ากลุ่มหนึ่งก็มาใช้ service ของเราจนเต็มหมดแล้วเราก็เปิดจนพูดง่ายจนล็อกสุดท้าย
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่มีพื้นที่ละ
ก็หมดแล้วนะฮะแต่นี่อู่ก็เหมือนกันอู่ในบางอู่เนี่ยก็อยู่จริงๆอู่ก็ส่วนใหญ่อยู่ที่พื้นราบ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้ำท่วมจะทำยังไง
อืม
รถก็สตาร์ทไม่ได้ด้วยอะไรไม่ได้ด้วยก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็เป็นความรับผิดชอบของเรา
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าหากว่าอย่างกรณีเนี่ยอู่ก็โดนน้ำท่วมแสดงว่ามันเหลืออู่อยู่จำกัดแล้วเนี่ยนะคะถ้าหากว่าอย่างแพนเนี่ยรถเสียอยากจะเอาไปซ่อมในพื้นที่ปรากฏมันไม่มีละหรือว่าเข้าคิวค่อนข้างเยอะจะข้ามจังหวัดไปซ่อมที่อื่นได้ไหมคะ
นะครับ ครับ ได้ครับตอนนี้คือเราระบบเรานี่ก็สามารถรองรับได้ทั่วประเทศนะครับอู่ของเราตอนนี้ทั่วประเทศเราก็มีอยู่ต้อง
ค่ะ
200-300 อู่
อืม
ที่สามารถ มีเครือข่ายครอบคลุม ถึงกันหมดนะครับท่านเข้าไปที่
ค่ะ
www.bangkokinsurance.com
ค่ะ
ก็ได้นะครับในนั้นก็จะมีรายละเอียดว่าอู่อยู่ที่ไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ
อืมสามารถทำได้เลยใช่ไหมคะ
ทำได้แต่ว่ามันจะคุ้มค่าไหมก็เลยก็ต้องมาประเมินว่าการยกรถไปยกรถกลับเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
คือตรงนี้พูดจริงๆว่าคอสในการซ่อมเนี่ย
ค่ะ
เราต้อง พยายามจัดการอย่างดีที่สุดอยู่แล้วเพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทประกันภัยค่าเสียหายก็เป็นของบริษัทประกันภัยนะครับผมคิดว่าภาระตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านไม่ต้องกังวลดีกว่ายกมาให้เรา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราคือท่านใช้บริการของเราแล้วภาระทั้งหมดเนี่ยเรายินดีที่จะจัดการให้นะครับตอนนี้เราก็มีตัวเลขมีอะไรแล้วซึ่งถ้าดูว่าสูงไหมมันก็ยังไม่สูงมาก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ในระดับที่เราก็ยังเคยเจอ
ค่ะ
มาแล้วนะครับก็รับมือไหวอยู่นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ไม่ต้องซ่อมอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าท่วมถึงระดับหนึ่งก็ท่านไม่ต้องซ่อมแล้วจอดเลยแล้วก็เราก็จ่ายค่าเสียหายตามทุนประกันให้
อืม ค่ะ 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 คือมีคำแนะนำให้กับลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือบอกคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือแจ้งมาที่เรา 1620นะครับเดี๋ยวเราจะจัดการให้
ค่ะ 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 โทรกริ้งเดียวแล้วก็ยกหน้าที่ให้กับบริษัทประกันไปเลยนะคะ
ใช่ครับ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 
ทีนี้มาถึงเรื่องของเทคนิคบ้างค่ะในรูปแบบของการที่จะขอสินไหมทดแทนหลายๆคนบอกว่าเนี่ยมันต้องรอต่อคิวกันอีกเยอะเลยอยากจะได้อย่างรวดเร็วทำยังไงดีคะ
ของไม่ช้าเลยครับถ้ารถท่านมีสมมุติแล้วกันนะฮะถ้าท่านไม่ติดไฟแนนซ์ท่านก็เตรียมทะเบียนรถ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แค่นั้นเองอะ
อืม
นะครับเราก็พอละแล้วก็ว่าแต่ถ้ารถท่านติดไฟแนนซ์ท่านก็คุยกับไฟแนนซ์หน่อยว่า
ค่ะ ค่ะ
จะทำอะไรยังไงกันก็ต้องมีขอเอกสารทะเบียนรถจากไฟแนนซ์แหละนะครับ
อืม ค่ะ
คือเราเนี่ยถ้าเอกสารครบเนี่ยมัน7 วันเราก็จ่ายเงินได้แล้ว
ค่ะก็คือมีบัตรประชาชน
นะครับ อันนี้เรามีอยู่แล้วนะครับแบบทะเบียนรถบัตรประชาชนพวกนี้นะครับแล้วก็
ทะเบียนรถ อ๋อ ค่ะ
ทะเบียนรถเนี่ยมันจะมีปัญหาถ้าอยู่กับท่านก็จบถ้าอยู่กับไฟแนนซ์ท่านก็คุยกับไฟแนนซ์นิดนึง
ค่ะ อืม
แล้วไฟแนนซ์เขาก็ติดต่อกับเราประจำอยู่แล้วยังก็ไม่มีปัญหาถ้าเอกสารครบเนี่ยนะครับ7
ค่ะ ค่ะ
วันเราก็พร้อมที่จะทำจ่ายเงินท่านได้แล้วเรื่องเงินเราก็ไม่มีปัญหาแน่นอนยืนยัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับพร้อมจ่าย
ค่ะ
ครับ
แหมฟังอย่างนี้แล้วก็สบายใจค่ะหลายๆคนคงจะสบายใจเหมือนกันนะคะอ่ะติดตามกันค่ะสำหรับเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับภัยน้ำท่วมที่ใกล้ตัวเหลือเกินค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณอานนท์มากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
อีกครั้งกับความยิ่งใหญ่เต็มพื้นที่ให้ทุกฝันเป็นจริง งานมหกรรมการเงิน Money Expo เชียงใหม่ครั้งที่ 6 กู้ง่ายได้เร็วดอกเบี้ยต่ำกู้ซื้อบ้านซื้อรถกู้ส่วนบุคคล กู้ทำธุรกิจกู้เรียนต่อทำบัตรเครดิต ลงทุนสุดคุ้ม ผลตอบแทนสูง หุ้นทองคำตราสารหนี้ประกันชีวิตพันธบัตรสลากออมทรัพย์ ปรึกษาเรื่องการเงินการลงทุนฟรีที่นี่ที่เดียว 18-20 พฤศจิกายนนี้เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตจัดโดยการเงินธนาคาร
เปิดคลังปฏิทินหอการค้าวันนี้เริ่มต้นที่งานสหกรุ๊ปแฟร์เครือสหพัฒน์ผนึก 80 บริษัท ระดมสินค้าจำหน่ายผู้บริโภค 500 เต็นท์ เดินหน้าจัดงานสหกรุ๊ปแฟร์ศรีราชา ในวันที่ 4-6 พฤศจิกายน โดยได้เตรียมสต็อกสินค้าในปริมาณที่มากกว่าทุกปีตลอด 3 วัน เน้นกลุ่มสินค้าอาหารเครื่องดื่ม และสินค้าอุปโภคบริโภค เมืองปากน้ำจัดงานรวมน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมจังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการรวมน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วม เพื่อชวนพี่น้องประชาชน ร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในจังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดต่างๆ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมในวันพรุ่งนี้ ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ทิ้งท้ายกันด้วยลานนา GMS Fair 2011 จังหวัดเชียงใหม่จัดงานลานนา GMS Fair 2011 โครงการเชื่อมโยงการค้าการลงทุนประเทศเพื่อนบ้าน GMS และ BIMSTEC กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนได้แก่ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน จะจัดงานดังกล่าวระหว่างวันที่ 4-13 พฤศจิกายนนี้ ณ เชียงใหม่ฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต